วันนี้กับรายการ BVG วันนี้เราอยู่กับเกม Grand Theft Auto Online นี้เราจะมาสร้างตัวละครกัน โอเค ได้ละ เมล what Yes. <laughs> Yeah, this one's beautiful. Skin tone. ความอ้วนของหน้า โอเค Feature มี eye โอเค มันคืออะไรวะ ไม่รู้สิ อ๋อ คิว eye แบบนี้แหละ nose เดี๋ยว no profile แอดได้ไหม เพราะว่ามันเป็นโปรไฟล์ มุกก็เลยก็ไม่รู้ มีดังไม่มีดัง <laughs> นี่แหละ cheekbone โอเค fat I am making a fat people นั่นแหละ เป็นหน้าสี่เหลี่ยม เอาคาง small large ลาวโอเคได้ละ ตอนนี้เราสามารถทำคนอ้วนได้ละ เครื่องแต่งตัว ไม่ใช่สิ แฮ หน้าแมว นั่นแหละ เราชอบผมสีดำมีผมสีดำให้เราเลือกใหม่ นี่ไง ผมสีดำ ผมสีดำแล้วกัน ตา ไม่ใช่ คิ้ว เอานี้แล้วกัน facial hair นี่แล้วกัน อันนี้หมายความว่าไงวะ อ๋อ โอเค สิว โอเค รอยตีกาไม่ออก รอยแดงที่หน้า โอ้ no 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 skin damage None. Eye color emerald light blue ocean blue light brown dark brown dark gray นี่ดีกว่า Eye makeup โอ้ไม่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  Lipstick เสื้อ อันนี้เสื้อจริงแล้ว style string วี smart sporty casual street hat mini hat หมวกอะไรเท่ๆไหม เอ้ย นี่เจอหมวกที่เขาละ นี่ มา นี่ดีกว่า I'm look so beautiful. โอเคมีหมวกแค่นี้เราจะกลับไปที่ Black Fedora โอเค Black Fedora Status อ้าว Status แล้วตืดยังไงนะ อ่ะนี่ละกัน perfect ดีเหมือนกันแต่ว่า skill การขับรถต้องไม่มีเลย นี่แหละ perfect perfect โอเคพร้อมละ save and continue แล้วขอจบแต่เพียงเท่านี้